มาแล้วค่ะ solo trip อีกแล้วนะคะ รอบนี้เราไม่ได้ไปปารีสนะ เราจะไปเชียงใหม่กันค่ะทริปนี้ตั้งใจจะไปคนเดียวเลย เพราะว่าอยากจะไปพักผ่อนมากๆ แล้วก็จะไปไหว้พระกินมัทฉะแล้วก็ทำตัว slow life ไม่รู้จะได้ slow life หรือเปล่านะคะคอยดูแล้วกัน
มื้อแรกขอทานอาหารดีๆหน่อยนะคะ จองเป็น Omakase ไว้ค่ะ
เคยมาพักที่นี่แล้วนะคะ ลองย้อนกลับไปดูรีวิวได้ ห้องดีมาก แล้วก็รอบนี้จะมาลองทาน Omakase ค่ะ
เปิดต่อมรับรสด้วยน้ำตาลสด ผสมน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ อร่อยมาก เราชอบมากอันเนี้ย เมนูนี้ชื่อว่าฟินเดอร์แคลร์บาฟุนยูสุนะคะ presentation อลังมากรสชาติเขาจะกลมกล่อมนัวๆละลายในปากคือแบบดีงามมากคือฟัวกรา
รส อันนี้
brioche นะคะ on top ด้วยทรัฟเฟิลนะคะ แล้วก็ราดด้วย Japanese sauce คืออร่อยมาก ประทับใจคำนี้มากเลยค่ะ นี่แค่ขอเริ่มต้นคือได้ทานฟัวกราด้วย คือแบบเลิศเท่านั้นยังไม่พอค่ะ เราได้ทานในส่วนของสเต็ก A4 ด้วย และสเต็กคือนุ่มมาก แล้วเขาราดด้วย red wine ด้วยนะคะ คือแบบ โห ดีมากๆเลยอะหลับตาพริ้มเลยดูดิจำความรู้สึกตอนทานคำนี้ได้อยู่เลยนะคะ คือแบบสุดๆ เราชอบความใส่ใจของโรงแรมมากเขาวางผ้าเปียกไว้เยอะมาก ไว้เพื่อให้เราเช็ดมือเนาะ นี่คำนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะ เขาคือคินมาไดเจลลี่พอนสึนะคะ มันเข้ากันได้อย่างลงตัวค่ะปลาสดมากและข้าวก็อร่อยมาก เราเป็นคนซีเรียสเรื่องข้าวนิดนึงนะคะ ถ้าข้าวร้านไหนไม่อร่อยก็คือจบเลยปลาจะสดแค่ไหนคือจบคำเมื่อกี้ก็คือเอบิโชกุนนะคะ อร่อยไม่คาวเลยดีมาก และนี่คือน้องโฮตาเตะยูสุนะคะ คือมันแบบมีความเปรี้ยวๆ มันๆกำลังดีโอ้ยชอบมาก และแน่นอนมาทาน Omakase ต้องไม่พลาดคำนี้ค่ะ ชิมาจิ อันนี้เชฟเขาใส่ยูสุมาด้วยเหมือนกันนะคะ ฟินมาก และนี่ค่ะอากามิบะฟุนนะคะ ปลาสดอุนิอร่อยมันนัว ครบเครื่องในคำเดียวฟินแทบลอยเลยค่ะ และเราชอบอย่างหนึ่งคือเชฟที่นี่ทำเร็วมาก คือเราไม่มีจังหวะต้องรอเลย และแน่นอนตบท้ายด้วยดาชิซุปนะคะ ซุปปลานั่นเอง คือแบบฟิน อร่อยกำลังดีกลมกล่อมมาก และสุดท้ายท้ายสุดจริงๆ คือยูสุไอศครีมค่ะ ใครพักที่นี่เขาจะมีส่วนลดให้ด้วยนะ สาย Omakase คนไหนไปเชียงใหม่อย่าลืมมาลองกันนะคะ ลองแล้วจะรักเหมือนเราแน่นอนค่ะ